นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู คุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด
ชื่อคุณครูชื่อเอฟ
นะคะ อ๋อ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ของเดือนนี้นะคะ และทีนี้เราเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นไงคะ อยู่ใน
โควิด
ช่วง อ่า ระบาดของโควิดนะคะ นักเรียนก็มากันน้อยมากนะคะ เพราะผู้ปกครองก็เป็นห่วงในสถานการณ์นี้นะคะ กลัวจะติดโควิดกันใช่ไหมคะเออ
ได้
เราก็ต้องใส่แมสกันทุกคนนะคะ อ่ะ ปิดให้ดีลูก ดูซิว่าแมสเราปิดจมูกไหม ปิดปากไหม อ่ะ มันมี มันมีอะไรลูก มันมี
ลูก
อ่า มันมีแถบอยู่ตรงนี้ค่ะ แข็งๆ นักเรียนดูค่ะ แล้วก็เราก็ปิดจมูกให้ถึงสันจมูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็บีบลงไปนะคะ อ่า อากาศจะได้ไม่ได้เข้าไปในจมูกเรานะคะ ไหนนักเรียนลองทำดูค่ะ อ่า บีบ อ๋อ ไม่ใช่บีบจมูกตัวเองจนแดงนะ อ่ะ อ่า ได้ไหมคะ
ได้
อ่า ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็เรียนกันได้แล้วนะคะ อ่ะ วันนี้กิจกรรมบ้านนักวิทย์ที่เราจะมาทดลองกันก็คือเป็นภาพที่ซ้ำไปซ้ำมานะคะ ภาพซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ
ต้องหายอีก
อ่า เป็น เป็น อ่า ภาพที่
พักที่
เป็นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
นะคะ และทีนี้เราก็จำลองภาพนั้นออกมานะคะ จำลองภาพนั้นหมายถึง อ่า ภาพที่เราเห็นเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย เรามาต่ออะไรกันได้บ้างนะคะ
ต่อ
สามเหลี่ยมต่ออะไรได้บ้าง
บ้าน บ้าน บ้าน
หกเหลี่ยมเรามาต่ออะไรได้บ้าง
เหลี่ยม รถไฟ
อ่า
รถไฟ
เรา เราครูอธิบายแป๊บหนึ่งนะคะ เราครูอธิบายแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ วันแรกที่เรามาโรงเรียนเนี่ย เราเห็นอะไรบ้าง อ่ะ เข้ามาก็เจออะไรแล้วคะ เจอประตูสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
อ๋อ เจอประตูสี่เหลี่ยม
แล้วแล้วแล้วก็เจอกรอบพัดลมเป็นวงกลม
อ๋อ เจอพัดลมเป็นวงกลม เจออะไรอีกคะ มาที่โต๊ะก็เป็นโต๊ะที่
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ สีสันแล้วแต่นะคะว่าจะเป็นสีอะไรที่เขาสร้างสรรค์มานะคะ
ใครละ ใคร
อ่ะ
ใส่
คุณครูแนะนำอุปกรณ์ก่อนเลยนะคะ ที่เราจะทำภาพกันนะคะ ก็มีอันที่หนึ่งก็คือเป็นภาพกระดาษสีนะคะ เป็นกระดาษสีสีต่างๆนะคะ มีสีอะไรบ้างคะนักเรียน
สีเขียว
สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียว สีต่อไป
สีส้
สีส้ม
ม สีฟ้า
สีฟ้า
สีเหลือง
สีเหลือง
ดินสอ
ดินสอ
กันไกรกันไกร
กรรไกร อ่า ทีนี้เราก็ใช้กระดาษตัดเป็นรูปต่างๆนะคะ ได้ตามสีแล้วเราก็ตัดกระดาษเป็นรูปต่างๆนะคะ มีสีอะไรบ้าง สีฟ้านะคะ
ฟ้า
สีเหลือง
เหลือง
อ่า สีเขียว แล้วก็สีส้มนะคะ
เขียว
อ่ะ เราตัดเป็นรูปสามเหลี่ยม หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
อ่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราก็ได้ตามภาพนี้ ตามรูปร่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็มาต่อกันค่ะว่าได้รูปอะไรบ้างนะคะ อ่ะ เราใช้หกเหลี่ยมก่อนเลย อ่ะ ช่วยคุณครูหน่อยค่ะ อ่า ช่วยคุณครูหน่อยค่ะ เร็ว ช่วยกัน ช่วยกัน อ่ะคนละค่ะ
ทุกคนเราขอได้
น้องสาวแบ่งให้เพื่อนด้วยค่ะ อ่า ทีนี้เรามาต่อกันค่ะ เอามาต่อกัน เอามารวมกัน เอาอะไรต่อกันได้คะลูก เอาเหลี่ยมใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า เอาเหลี่ยมมาต่อกัน
เป็นรถไฟได้
เป็นอะไรได้เอ
ไอ้รถไฟ่
ย
รถไฟ
เป็นอะไรได้เอ่
ดอกไม้
ย อ่า เป็นดอกไม้ อ่า เป็นภาพดอกไม้ อ่า ต่อไปเป็นภาพอะไรได้อีกคะ
รถไฟ
ภาพรถไฟได้ไหม
ไฟ รถไฟรถไฟ
อ่า ภาพรถไฟ ภาพอะไรได้อีกคะ หนอนได้ไหมลูก
ได้
อ๋อ
รถไฟล่ะ
รถไฟไปไหนเอ่ย
รถไฟจะไปที่สถานี
อ๋อ รถไฟไปสถานีนะคะ อ่ะ ทีนี้ ภาพต่อไป สี่เหลี่ยม เราต่ออะไรได้บ้าง อ่า
ทุกคนเราขอหน่อยดิทุกคนเราขอหน่อยอันหนึ่ง
อ่ะ สี่เหลี่ยมมาต่อกันค่ะลูก อ่ะ มาต่อกันค่ะว่าเป็นรูปอะไรได้บ้าง เป็นรูปขนมได้ไหมลูก
ยูกระตุกอ่ะ
อ่า เป็นรูปขนม เป็นรูปขนม ขนมเปียกปูน อ่า ขนมชั้นได้ไหมคะ
ได้
อ่า เป็นขนมชั้น เป็นรูปตัวบ้านได้ไหมคะ
ได้
อ่า ได้นะคะ อ่า อ่ะ ทีนี้ เราลองเอามาต่อกันอีกนะคะ เป็นภาพอะไรได้อีก อ่า เป็นทีนี้ อ่า ให้นักเรียนดูอย่างเดียวละ ทีนี้ให้นักเรียนดูอย่างเดียวแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ครูต่อให้ดูดีกว่านะคะว่าเป็นภาพอะไรได้อีก อ่า อันนี้เป็นภาพ
หนอน
รถไฟได้ไหมคะ
รถไฟได้
อ่า รถไฟได้นะคะ
หนอน
อ๋อ หลายๆตู้เลย อ่า รถไฟไปกรุงเทพหลายๆตู้เลยนะคะ
ตู้เลย
อ๋อ ใครเคยขี่รถไฟบ้างเอ่ย
ฉั น
ขี่ไปไหนคะ
ขี่ไปตลาดขี่ไปตลาดแล้ว
ว้ายตลาดไหน
แล้ว
อ่ะ
ก็ขี่ไปประเทศจีนได้ด้วย ผมเคยขี่
อ่ะ
จีน
ได้รูปหลายๆรูปเลยนะคะ ได้หลายๆทรงและได้รู้ว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ สี่เหลี่ยมแต่ละสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ ทีนี้สามเหลี่ยมบ้างลูก อ่ะ ช่วยกันต่อค่ะ สามเหลี่ยม เป็นรูปอะไรได้บ้างคะ
อันนี้ได้แต่ไม่ค่อยนั่น
อ่า ต่อค่ะ เป็นรูปอะไรเอ่ย
เราฟ้า เรายังไม่ได้
อ่า เป็นรูปอะไรเอ่ย อ่า ขนมได้ไหมคะ
ได้
อ่า ขนมทิฟฟอนนะคะ อ่า เป็นรูป อะไรได้อีกคะ
รถไฟ
เป็นรูปอะไรได้อีกลูก
รถไฟ
พิซซ่าได้ไหมคะ
ได้
อ๋อ พิซซ่าก็ได้นะคะ อ่า อ่า ต่อเป็นรูปอะไรได้อีกคะ
หลังคา
อ๋อ
หลังคา
หลังคาบ้านนะคะ
ค่ะ
อ่า เป็นขนมต่างๆได้นะคะ อ่ะ ต่อไปเก็บเรามารวมกันทีนี้ เราเอาภาพสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหกเหลี่ยมมารวมกันนะคะ อ่ะ ลองดูค่ะ อ่ะ นักเรียนช่วยคุณครูหน่อยค่ะ นักเรียนช่วยคุณครูหน่อย อ่ะ ลองต่อดูค่ะว่าเราจะได้รูปอะไรขึ้นมานะคะ เอาเหลี่ยมมาต่อกับเหลี่ยมได้ไหมคะลูก
ได้
อ่า ต้องเอาเหลี่ยมมาต่อกับเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าภาพเราเป็นเหลี่ยมนะคะ
ก็กลายเป็นบ้าน
อ่า กลายเป็นอะไรได้บ้างเอ่ย
บ้าน
อ่า ไหนดูซิ เป็นอะไรได้บ้างเอ่ย อ่า นี่ เป็นรูปทรงพีระมิดได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมลูก
ได้
ได้นะคะ ได้หลายๆแบบเลยนะ อ่า อ่า อันนี้คือเป็นภาพรูปทรงนะคะ ที่เรามาต่อกันนะคะ เป็นภาพ อ่า ที่สร้างสรรค์มาด้วย อ่า จินตนาการต่างๆนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมนะคะ อ่า ตามที่เราเรียนมาเนี่ยก็มีเป็นรูปขนม มีเป็นรูปทรงรถไฟรูปบ้านนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นรูปพีระมิดต่างๆนะคะ ในชีวิตประจำวันเราก็ใช้กันอยู่แล้วนะคะ การทดลองเนี้ย คุณครูก็อยากให้นักเรียนรู้นะคะว่าเราเอาอะไรไปใช้ในชีวิตประจำวันบ้างนะคะ เราใช้แล้วมีประโยชน์หรือเปล่านะคะ เหมือนเราเรียนคณิตศาสตร์เนี่ย เราเรียนรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม เราเรียนมุมนะคะ มีมุมอะไรบ้าง มุม มีกี่มุม
สี่
อ่า มีกี่มุม มีมุม หนึ่งมุม สองมุม สามมุม สี่นะคะ มีสี่มุม อ่ะ อันนี้ก็มีกี่มุมคะลูก
สาม
สามมุมอ่า
สามโมง
อันนี้มีกี่มุมเอ
หกโม่
ย
งหกโมง
อ่า นับดูซิ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สี่
สี่ ห้า
ห้า
หก ใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นหกเหลี่ยมนะคะ อ่ะ สีอะไรลูก สีเหลืองนะคะ อ่ะ อันนี้ เป็นรูปทรงต่างๆที่เราเจอทุกๆวันนะคะ เราก็เรียนรู้นะคะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่อนุบาลไปถึงปหนึ่ง ปสอง ปสามนะคะ เราก็เรียนเรื่องรูปทรง แล้วก็เห็นรูปทรงต่างๆในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ อ่ะ การทดลองนี้นักเรียนได้อะไรเอ่ย ได้อะไรบ้างลูก
ของขวัญ
อ๋อ ได้อะไรคะ
ของขวัญ
อ๋อ ได้เป็นของขวัญนะคะ อ่า ได้เป็นของขวัญ รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
ได้
อ่า เป็นของขวัญ ได้อะไรอีกคะ ได้เรียนรู้เรื่องอะไรลูก
วงกลมวงกลม
เรื่อง เรื่อง หกเหลี่ยม
วงกลม เหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
อ่า เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ อ่ะ การทดลองนี้ ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้นะคะ อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ